แก้วนะครับ สวัสดีคุณครูเอกลักษณ์เปลี่ยนแก้วนะครับ สวัสดีคุณพี่มนชัยสุขนิรันดร์นะฮะคุณครูเอกลักษณ์นี่คุณอุสรวุฒิสวัสดีนะครับ คุณครูเอกลักษณ์นี่นะฮะนะครับ เป็นเรื่องราวของนาฏศิลป์ดนตรีไทยอย่างเงี้ยนะฮะบ้านครูเก่งนะครับ ฝึกให้เด็กเนี่ยนะครับมีความกล้าหาญในการแสดงนะครับฝึกเรื่องราวของสมาธิให้กับเด็กรักษาไว้ซึ่งวัฒนธรรมแบบไทยๆและที่สำคัญคือสามารถที่จะทำให้เด็กเนี่ย นะครับ มีรายได้ด้วยนะครับเพราะว่าตามงานพิธีต่างๆเนี่ยนะก็จะไปทำการแสดงกัน นะครับท่านผู้ปกครองที่มีบุตรหลานนะฮะต้องการที่จะฝึกให้เด็กมีระเบียบวินัยมีสมาธิในการ เรียนต่างๆเนี่ยนะครับอันนี้ก็มีความจำเป็นเช่นเดียวกันนะครับติดต่อไปนะครับที่ คุณครูเอกลักษณ์เปลี่ยนแก้วที่หมู่ที่4ตำบลบางขันแตกบ้านผมเองนะครับเรื่องราวของ ดนตรีไทยรำไทยต่างๆเนี่ยลูกศิษย์ลูกหาตอนนี้เนี่ยครับจบเป็นหนุ่มเป็นสาวกันไปแล้วก็มีมากมายนะฮะกำลังเรียนในพื้นที่ต่างๆนะฮะ เมื่อวานนี้ผมไปออกกำลังกายที่สนามของโรงเรียนศรัทธาสมุทรนะครับตามวันพฤหัสบดีนะฮะอ้าว นะครับใครที่จะเรียนจะสอนติดต่อไปนะที่คุณครูเก่งเอกลักษณ์เปลี่ยนแก้วเข้าไปที่ หน้า Facebook นะครับแล้วก็เขียนว่าคุณครูเอกลักษณ์เปลี่ยนแก้วนะหรือครูเก่งจะ ใส่เป็นเบอร์โทรศัพท์ไปด้วยก็ได้นะครับเพื่อใครที่สนใจอันนี้นี่ผมเห็น มากระตานะฮะว่าเด็กๆเนี่ยมีสมาธิขึ้นและเด็กคนหนึ่งที่ผมจำได้แม่นๆเนี่ย <coughs> นะครับผมไปเป็นพิธีกรแล้วก็เจอกันในงานการแสดงหลายหลายงานนะฮะแต่สะดุดตรงที่ว่าชื่อของนางนะฮะนางชื่อนำทางหมั่นวิชาชื่อนำทางนะฮะส่วนใหญ่คนที่ชื่อนำทางชำนาญทาง อะไรอย่างเงี้ยนะฮะส่วนใหญ่มักที่จะหลงทาง <laughs> นะฮะผมเวลามาไหนไปไหนเนี่ยใครที่ชื่อ นำทางชินทาง นะฮะ ผมมักที่จะไม่ให้เป็นผู้นำนะครับเพราะนำไปเดี๋ยวพาไปหลงนะฮะมันชื่อเขาชื่อนำทางนะปัจจุบันนี้เป็นหนุ่มแล้วนะครับก็เรียนอยู่ที่โรงเรียนศรัทธาสมุทรเช่นเดียวกันนั่นนี่คือผลผลิตนะฮะของ นาฏศิลป์บ้านครูเก่งนะครับอ้าวฝากกันไว้ด้วยนะฮะใครที่สนใจเรื่องราวของดนตรีไทยนะครับ